สวัสดีค่ะแม่ตี Channel ค่ะ คลิปนี้เราจะมาเว้าถึงน้องยูริอีกคือเก่าสำหรับผู้ใดที่ กำลังคิดฮอดแม่ตีเนาะ ว่าแม่ตีคือบ่เห็นหน้าค่าตาแต่ก่อนสมัยก่อนที่เฮ็ดคลิป โตเกียวมิวสิคเฮ็ดคลิปน้องยูริ แม่ตีก็จะ ผสมผสานไปนำเว้าไปนำในป่าในดงนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาก็คือด้วยภารกิจแล้วก็เวลาเฮา บ่พอเนาะพี่น้องเนาะก็อาจจะห่างหายไปแหน่ก็อาจจะลงแค่คลิปนะคะ แต่ว่าก็ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่านะคะสำหรับแฟนคลับแฟน เอิ้นหยังอ่ะFC นะคะ FC ของโตเกียวมิวสิค FC ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC ของน้องยูรินะก็ชื่นชอบนะคะ ชื่นชอบ ทุกๆคนศิลปินทุกๆคนหรือว่า บ่ว่าจะเป็นศิลปินหรือว่าแดนเซอร์ในค่ายทุกคนนะคะ พี่น้องแต่ว่าสำหรับเฮาเองก็จะพิเศษนั่นก็คือน้องยูริที่ติดตามน้องมาตั้งแต่มื้อแรกนะคะ ก่อนที่จะเข้ามาโตเกียวมิวสิค เอิ้นได้ว่าติดตามตั้งแต่มื้อที่แม่พรไลฟ์เลยนะคะ พี่น้อง แม่ตีก็ยังได้เข้าไปคอมเมนต์นะคะ ว่า บอสบิ๊กพยายามบอกในคอมเมนต์ว่าบอสบิ๊กตามหาอยู่นะอิหยังให้ติดต่อบอสบิ๊กจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ พี่น้องก็ติดตามน้องมาตลอดแต่ว่า คลิปนี้เฮาอยากมาเว้านะคะ ที่แม่ตีลงคลิปเมื่อเช้านี้นะคะน่าจะเป็นช่วงสายๆนะคะ พี่น้องที่ คลิปของพ่อเฟรมเพิ่นนะคะ ได้เว้าถึง มื้อจัดงานดานิกสกินแคร์นะคะค่ะพี่น้อง ดานิกสกินแคร์ที่จัดงานอยู่สารคามเนาะวันที่10เท่าไหร่อะพี่น้อง13บ่13หรือ14 13เนาะ ที่ผ่านมานั่นแหละพี่น้อง กะตามที่บอสเฟรมได้เว้านะคะ พี่น้องก็เป็นเรื่องของส่วนใหญ่เราก็จะเน้นไปทางน้องยูรินะคะ พี่น้อง ว่าในมื้อนั้นเกิดเหตุการณ์หยังขึ้นนะคะก็เป็นอันเฮาฮู้กันนะคะ ว่าช่วงนั้นก็คือน้องบ่สบายน้องเป็นไข้นะคะตั้งแต่ ช่วงที่เพิ่นไปจัดกิจกรรมบุกเบิกอยู่อาณาจักรใหม่ของโตเกียวมิวสิคนั่นล่ะค่ะพี่น้อง กะพอหลังจากที่ ไปกิจกรรมนั้นน้องก็มีไข้มาก่อนหน้านั้นแล้วเนาะตามที่เฮาฮู้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แล้ว พี่ๆในทีมงานหรือว่าแม่คิงเพิ่นก็แนะนำว่าอยากให้น้องไปหาหมอนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเป็นหลายกว่านี้นะคะ ความห่วงใยของพี่ๆในทีมงานก็มีต่อน้องๆนะคะเขาจะเห็นอยู่เสมอแหละตรงนี้นะคะ พี่น้องเพิ่นก็มีความ ห่วงใยกันและกันนะคะ พี่น้องจะ เกือบทุกๆคนนั่นแหละค่ะพี่น้อง ถ้าได้สัมผัสเนาะ แต่ว่าเราจะเว้าในมื้อนี้ก็คือเว้าในกรณีของน้องยูริก็แล้วกันเนาะที่ ก็นับจากเหตุการณ์ในมื้อนั้นนะคะ เป็นคลิปที่เราว่าต่อเนื่องจากความรู้สึกต่อเนื่องจากบอสเฟมกันแล้วกันนะคะ พี่น้องที่บอสเฟมเพิ่นได้เว้าถึงน้องยูริในมื้อจัดงานเนาะ เดี๋ยวขอนั่งเนี่ยค่ะพี่น้อง เฮาก็อันหยอดน้ำกรดแล้วอุ้ยมันคืออันนี้พี่น้อง มันย้อนแสงเนาะ มานั่งขอบสา เนี่ยค่ะสาน้ำ สาน้ำ ว่าจะปล่อยปลากับบ่ได้ปล่อยปลาค่ะพี่น้อง มันคือจะเย็นอายน้ำมันจะกระทบขึ้นมามันคือจะเย็นนะคะพี่น้อง ก็เมื่อคืนนี้แม่ตีกับน้ำตาซึมน้ำนะคะก็จากคลิปนั่นแหละคลิปที่บอสเฟมได้เว้านะคะเว้าถึงเรื่องราวที่ ต่อเนื่องมาจากน้องยูริที่เพิ่นเป็นไข้นั่นแหละค่ะพี่น้องหลังจากที่เพิ่นไปกิจกรรมนะคะกิจกรรมแล้วแม่คิงก็แนะนำว่าให้ไปหาหมอนะคะแม่พรก็ได้พาน้องไปหาหมอนะคะ พอไปหาหมอหมอก็ฉีดยานะคะพี่น้องพอฉีดยาแล้วน้องก็ยังบ่เซาไข้นะคะ พอบ่เซาไข้บัดนี้แม่พรก็เลยตัดสินใจ พาน้องกลับนะคะพาน้อง กลับไปร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องกลับไปโพนทองกลับไปร้อยเอ็ดนะคะเพื่อที่จะ ไปหาหมออยู่คลินิกคลินิกนี่ก็คือจื่อได้ว่าเป็นคลินิกที่ น้องเคยไปหาแล้ว คุณหมอเพิ่นก็บ่ได้คิดเงินนำนะคะเพิ่นก็ support น้องเนาะรอบนี้ก็คือกันนะคะ แล้วคุณหมอก็บอกว่า ต้องฉีดยานะคะต้องฉีดยาอีก2เข็มเนาะพี่น้องต้องฉีดยาอีก2เข็ม นะคะในมื้อนั้นก็คือน้องฉีดแล้วเข็มหนึ่งแล้วมื้อถัดมานั่นก็คือมื้อวันที่ เท่าใดล่ะพี่น้อง12บ่น้องก็ต้องฉีดอีกเข็มหนึ่งนะคะ พอฉีดยาครบแล้ว ในมื้องานวันที่13นะคะพี่น้องแม่นบ่ วันที่13หรือ14ล่ะพี่น้องจื่อบ่ได้ เอาจื่อมื้อจื่อเว้นบ่ได้เอาเป็นว่าในมื้องานก็แล้วกันเนาะในมื้องาน เนี่ยก็คือน้องก็ยังมีอาการไข้อยู่ช่วงเช้าแต่ว่า แม่พรกับน้องก็คือได้เดินทางออกไปแล้ว แต่ว่าก็แวะโรงพยาบาลร้อยเอ็ดเนื่องจากว่าน้องเนี่ยไข้ขึ้นสูงนะคะพี่น้องไข้ขึ้นสูงกะ พอเข้าไป หมอพยาบาลเพิ่นวัดไข้ก็คือ ไข้น้องขึ้นสูงหมอก็เลยให้พักแล้วก็ หมอก็ฉีดยาให้ แล้วก็ต้องตรวจนะคะตรวจ เพิ่นมาหยังอ่ะ ตรวจเลือดบ่พี่น้องเพื่อที่จะ เบิ่งสาเหตุว่า ไข้เนื่องมาจากสาเหตุหยังเป็นไข้หวัดใหญ่บ่เป็นไข้อย่างอื่นบ่นะคะหรือว่าไข้หวัดธรรมดานะคะพี่น้อง พออันนี้แล้ว คือน้องกับแม่พรนี่ก็คือจะอัปเดตไปทางบอสบิ๊กแล้วก็ ผู้จัดการแล้วก็บอสเฟมตลอดนะคะตามที่เฮา ฟังจาก บอสเฟมเว้านะคะพี่น้อง ก็มี การอัปเดตกันเรื่อยๆบอสเฟมเพิ่นก็บอกว่าก็บ่เป็นหยังหาหมอถ้าหมอสรุปก่อนนะคะว่าน้องจะได้ admit บ่น้องจะได้นอนโรงพยาบาลบ่หรือว่าจะสามารถออกได้อยู่นะคะพี่น้องพอคุณหมอนี่ฉีดยาให้น้องแล้วแล้วก็รอฟังผลนี่คือ คุณหมอก็ให้นอนพักผ่อนก่อนนะคะหลังจากฉีดยาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไข้ก็เริ่มลดลงค่ะพี่น้อง พอค่ะนี่คุณหมอมาตรวจนะคะมาตรวจอีกรอบนึงก็ปรากฏว่า คุณหมอบอกว่าก็ น่าจะ อนุญาต นะคะ น่าจะอนุญาตแล้วก็บ่ได้ให้นอนโรงพยาบาลนะคะแม่พรกับน้องก็เลยทักไปหาบอสเฟมนะคะว่าจะไปนะคะพี่น้องก็เป็นอีหยังที่ คือในมื้อนั้นต้องบอกก่อนว่าเป็นหยังจังบอสเฟมจังรู้สึกว่าแบบว่าน้ำตาซึม แม่ตีนี่รู้สึกเลยนะคะพี่น้องจาก ที่การเบิ่งบอสเฟมเว้าเมื่อคืนนี้นะคะคือบอสเฟมนี่จะพยายามบอสเฟมเป็นผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะกั้นนะคะกั้นบ่ให้น้ำตามันไหลว่าซั่นซะแต่ว่า เวลาเพิ่นเว้านี่คือเสียงเพิ่นนี่จะคอเฮาจะฮู้เลยถ้าเป็นแม่ตีนี่น้ำตาย้อยแต่โดนแล้วนะคะพอเว้า ถ้าเจอกับเจ้าของแบบนี้นี่ขนาดเฮาอยู่รอบนอกเฮายังรู้สึกว่า น้ำตาซึมนำนะคะพี่น้องคือมันจุกขึ้นมาอยู่คอก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังแล้วก็บ่ฮู้นะว่าเด็กน้อยคนนี่เป็นหยังจังเฮ็ดให้แบบว่า มีคนฮักคนแพงน้องเนี่ยหลายนะคะพี่น้อง แล้วบัดที่นี่บอสเฟมเพิ่นก็เลยบอกว่า น้องก็ได้ทักหานะคะ แล้วก็ บอกว่าจะไปนะคะพอไปถึงงานแล้วนี่คือบอสเฟมก็คือตั้งใจว่า ให้น้องแค่ขึ้นไปโชว์ยืนโชว์โตเพราะว่า FC น้องก็คือมาถ่าหลายนะคะพี่น้องต้องบอกได้เลยว่าสำหรับน้องยูรินี่ถึงแม้ว่าน้องจะบ่ค่อยได้ออก on tour แต่ว่าการตอบรับแฟนคลับแฟนเพลงหรือแม้กระทั่งการออกโซเชียลของน้องนะคะเพจของน้องก็ บ่ค่อยได้อัปเดตด้วยซ้ำนะคะพี่น้องแต่ว่า แม่ตีก็ยัง ถามว่าในใจนี่มีคำตอบอยู่แล้วแหละแต่ว่าคนอื่นน่ะ คนที่ติดตามน้องที่ชื่นชอบน้องน่ะ เขาคิดจังใดแล้วก็เขารู้สึกว่าจังใดนะคะในใจแม่ตีนี่คือมีคำถามว่าเด็กน้อยคนนี้มันมีอีหยังดีเฮ็ดให้คนหลายๆคนที่ ฮักเขาแพงเขานะคะพี่น้องแต่ว่าในใจในตัวของเฮานี่คือฮู้คำตอบอยู่แล้วแหละนะคะ โดยถ้าเปรียบเทียบนะคะการออกสื่อนะคะน้องก็จะได้ออกน้อยเพราะว่าน้องบ่ได้ไปออนทัวร์นำหมู่แม่นบ่คะพี่น้องแต่ว่ากลับกลายเป็นว่า แฟนคลับแฟนเพลงนี่คือน้องแฟนคลับน้องนี่หลายนะคะอาจจะมีควันแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายุงมันหลาย <coughs> ออกมาหน้ายุงมันหลายนะเจ้าของก็สำลักแหน่ ถ้าบ่ทาก็คือมันเปลืองแห้งนะคะพี่น้องเฮาก็เอายาจุดกันยุงแล้วมันจะมีถ้าเฮาเป็นอัน สวนยางเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งเด้อ อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งของคนกรีดยาง เนี่ยค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือเราจะใส่ยาจุดกันยุงนะคะเวลามาสวนยางนะคะยุงก็จะบ่ได้กัดเฮานะคะโดยเฉพาะบ้านแม่ตีนี่คือมันไกลป่าว่าซั่นซะป่าชุมชนใกล้ภูเขา ป่าไม้มันหลายนะคะพี่น้องถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็คือโอกาสยุงจะกัดโดยเฉพาะนำมือนำแขนนี่ค่ะพี่น้องคันแล้วยุงตัวน้อยๆแหมคันเกาอยู่ซั่นบางคนนี่แพ้ยุงนี่ถึงขนาดเป็นไข้เป็นหวัดนะคะพี่น้องอันนี้เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะไข้เลือดออกแน่ไข้มาลาเรียแน่นะคะพี่น้องคราวนี้มาเว้าต่อเนาะ พอน้องไปถึงนะคะน้องไปถึงบอสเฟมมันก็ได้เว้าว่าพอน้องไปถึงแล้วนี่ บอสเฟมเพิ่นก็ได้เว้าเนาะพี่น้องเนาะว่าให้น้องแค่ขึ้นโชว์ยืนโชว์นะคะแต่ว่า น้องก็ อยากร้องเพลงนะคะร้องเพลงของเจ้าของนั่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า น้องก็อาจเสียงก็อาจจะยังบ่ทันได้พร้อมแม่นบ่คะตามที่เฮา เสียงอาจจะยังบ่ทันได้พร้อมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือน้องมีอาการร้อนใน นะคะร้อนใน เป็นแผลในปากหลายนะคะ ซึ่งแม่ตีก็เคยเป็นนะคะร้อนในอาการร้อนในนี่เราจะรู้เลยว่ามันออกร้อนนะคะออกร้อนแล้วก็ยิ่งเป็นแผลหลายๆนี่โอกาสที่ จะเฮ็ดให้เราเป็นไข้นี่ก็มีนะคะพี่น้องถ้าเป็นแผลหลายๆในปากนะคะ ก็อาจจะเป็นอาการสืบเนื่องมาจากนั่นล่ะค่ะพี่น้องอาการร้อนในเริ่มต้นนะคะ บาดที่นี่มีอยู่คำหนึ่งที่บอสเฟมเพิ่นเว้านั่นก็คือแม่พรเพิ่นได้เว้าเนาะว่าช่วงที่อยู่โรงพยาบาลแล้วก็หมออนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้นั่นก็คือ น้องยูรินี่เว้านะคะว่า สิไปงานบอสเฟมนะคะเป็นห่วงพ่อเฟมนะคะ อยากไปซอยพ่อเฟมเพราะว่าเฮาก็ฮู้กันอยู่แล้วนะคะว่าก่อนหน้านี้ว่า พี่เจนนี่นะคะกะล่าก็เป็นไข้เนาะ แล้วก็น้องซีแกรมก็เป็นไข้นะคะพี่น้องซึ่งสองคนนี่ก็มีแต่โตแบบ เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ กะล่าสองคนถึงแม้ว่าครูจูนี่จะมากะจริงๆแล้วก็คือ แฟนคลับแฟนเพลงของน้องยูรินี่คือก็อยากเห็นหน้าว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง ก็นี่ล่ะเป็นคำที่แม่พรเพิ่นเว้ากับบอสเฟรมนะคะ ว่าน้องยูรินี่คืออยากไปซอยพ่อเฟรมว่าซั่นซะ ซึ่งก็ฮู้เลยล่ะค่ะพี่น้องว่าน้องรู้สึกจั่งใดนะคะ เพราะว่าบอสเฟรมต้องบอกได้เลยว่า เป็นคนที่ซัพพอร์ตน้องตั้งแต่แรกๆ เลยนะคะ ในทุกๆ อย่างว่าซั่นซะค่ะพี่น้อง บ่ว่าจะการที่เอาน้องมาไลฟ์สดขายสบู่ หรือว่ามาถ่ายแบบจั่งซี้นะคะ ก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า แต่หน้าตาเพิ่นก็คล้ายๆ กันอีกนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เลยใส่คำแทนตัวเพิ่นว่าพ่อ อันเพิ่นก็เอิ้นลูกเพิ่นว่าลูกนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็เป็นอีหยังที่แบบว่า คือเฮาเห็น เฮาฟังจากปากบอสเฟรมแล้ว เฮายังจุกเลย เฮายังแบบมีน้ำตาซึมเลยนะแม่ค่ะพี่น้อง แล้วโตเพิ่นเองน่ะ เจอกับโตเพิ่นน่ะ เพิ่นจะขนาดใดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือแม่ตีก็มาเว้าต่อจากที่บอสเฟรมเว้านะคะ ที่แม่ตีได้ลงคลิปมื้อเช้านี้นะคะ ว่ารู้สึกแนวใดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เฮาจะมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะว่า กลุ่มปิดในวันที่ 19 นะคะ EP ที่ 27 หมอลำซิ่ง พี่ๆ น้องๆ ก็คือไปถ่ายโปสเตอร์อยู่ค่ายแล้วนะคะ แต่ว่าน้องยูริก็คือไปบ่ได้ เพราะว่าน้องต้องพักฟื้นแม่นบ่คะพี่น้อง หลายๆ คนก็อยากฮู้นะคะ ว่าน้องจะหายทันบ่ อิหยังจั่งใดนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็คือเป็นห่วงน้องนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเว้าเรื่องนี้กันนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งคลิปแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ